วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว ฝนก็เริ่มทิ้งช่วง อากาศก็ค่อนข้างดีนะ เรามาวัดก็ มาทำบุญมานั่งสมาธิก็ เป็นสิ่งที่น่านะอนุโมทนา เมื่อเช้านี้ หลังทำวัดเช้าแล้วก็ไปที่ โรงล้างบาตรก็เปิดน้ำแล้วก็ทำให้รู้ว่า น้ำอ่อนกว่าปกติ บริเวณนี้บริเวณโรงล้างบาตรนี้ก็ดีบริเวณ กุฏิหมายเลขสองนี่ก็ดีข้างๆศาลาเนี่ย ก็เวลาที่ระบบน้ำในวัด มีปัญหาเนี่ย บริเวณสองจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ บอบบาง เซนซิทีฟ ก็คือ จะมีมีการรู้ได้ง่ายว่าตอนนี้ น้ำในวัดเนี่ยมีปัญหาอะไรนะ เปิดน้ำล้างถ้วยแล้วก็รู้ว่าน้ำมันอ่อนนะ ถ้าเราสังเกตดูจะรู้เลยว่าน้ำมันอ่อน ก็เลยบอกโยมจ่อยให้ไปดูก็ปรากฏว่าท่อน้ำ บริเวณเหนือกุฏิสองขึ้นไปนิดหนึ่ง กาวก็คงจะเสื่อมสภาพ ท่อน้ำก็เลยถอนออกมาจากกัน น้ำก็ไหลออกมาหมดแท้งนะ ทั้งพระทั้งโยมเราก็ เป็นผู้ที่อยู่ในวัดนะให้หัด สังเกตความผิดปกตินะ ว่าช่วงนี้มีอะไรผิดปกติบ้างไม่เหมือนเมื่อก่อน ก็จะได้ช่วยสอดส่องเป็นหูเป็นตานะ เพราะว่า วัดนี้ก็เป็นวัดของทุกๆคน ทั้งพระทั้งโยมก็ต้องดูแลร่วมกัน ถ้าเรามีความรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติก็ต้องดูนะ เมื่อเช้านี้เดินไปที่ห้องน้ำชายบริเวณ ลมพัดชายเขาสองก็เห็นไฟเปิดอยู่หนึ่งห้อง ก็ ต้องดูว่าใครลืมปิดหรือเปล่านะ ทั้งห้องน้ำชายทั้งห้องน้ำหญิงบางทีมักจะเขียนมักจะเข้าไปแล้วก็ ออกมาแล้วก็ลืมปิดไฟนะ คือต้องเขียนป้ายติดไว้ว่าให้ อย่าลืมปิดไฟด้วยนะ ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งในการ เดินสำรวจวัดเมื่อเช้านี้นะ ผ่าน ต้นไม้ที่อยู่ในลำห้วยนะ เดินไปดูว่าน้ำมันระบายดีหรือเปล่าเพราะว่าฝน ทิ้งช่วงแล้วน้ำยังไหลอยู่ ก็ไปเจอต้น เต่าร้าง อยู่ในลำห้วย เต่าร้างหรือเต่ารังนะ เป็นต้นไม้อยู่ในป่าบริเวณนี้อยู่แล้ว จำได้ว่าเคยมีคนบอกอาตมาภาพว่าให้ ตัดทิ้งเสียนะ เพราะว่า ชื่อมันไม่ดีนะ มันร้าง เต่าร้าง เต่ารัง เต่าร้าง แต่ว่ามาคิดถึงเรื่องของ ความเชื่อของคนนะ บางทีเคยมีเหตุการณ์หนึ่งเหมือนกัน คนเอาต้นไม้ไปถวาย วัดวัดหนึ่ง ปรากฏว่าท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่า มันเป็นต้นลั่นทมนะ มันระทมทุกข์ ก็เลยไม่รับนะ แต่ว่า ระยะเวลาผ่านไปเนี่ย เดี๋ยวนี้ ต้นลั่นทมก็ ปลูกในบ้านก็มีนะ เพราะว่าเขาไปเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนไปเป็นเป็นลีลาวดีนะ แต่โดยโดยรูปแบบ ฟอร์มของมันก็ คนเล่นต้นไม้ก็ชอบนะ อันนี้ก็คือหนึ่งอย่าง ชื่อของต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เดือดร้อน ถูกปฏิเสธก็ดี ถูกตัดทิ้งก็ดีนะ คนไม่ชอบมันเพราะชื่อของมัน แล้ววันก่อนก็ ไปอ่านข้อมูลเกี่ยวกับหอยสัง ก็คนก็มีความเชื่อ ในเรื่อง ของความขลังศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็มีคนมา คอมเมนต์บอกว่า หอยสังนี่ น่าจะเป็นสัตว์ที่ ใกล้สูญพันธุ์เพราะ เพราะความเชื่อของมนุษย์ เนี่ย ความเชื่อมนุษย์ว่า โดยเฉพาะพวกพราหมณ์อะไรพวกนี้ก็จะต้องไปเสาะแสวงหาหอยสัง ก็นี่เป็นความเชื่อเหมือนกัน ชอบมาก มันก็สูญพันธุ์ เกลียดมาก เนี่ยมันก็สูญพันธุ์ แต่ตัวต้นไม้ก็ดีตัวหอยสังก็ดีมันอยู่ของมันเฉยๆ ต้นไม้มันไม่รู้หรอกว่ามันชื่ออะไร มันจะชื่อลั่นทมหรือมันจะชื่อเต่าร้าง หรือมันจะชื่ออะไรทองพันช่าง ช้อนเงินช้อนทองอะไรก็สารพัดมนุษย์ ตั้งให้มัน ตามความอยากของมนุษย์ ตามกิเลสของมนุษย์ แล้วก็ตามความหลงของมนุษย์ก็ไปทำลายมัน ไปบอกไอ้นี่มันเต่าเต่าร้างชื่อไม่ดี ไอ้นี่มันลั่นทมชื่อมันไม่ดี เนี่ย คือสมมุติต้นไม้มันไม่ได้รู้ อิโหนอิเหน่ด้วยเลยนะ มนุษย์ก็ ไป ตามล้างตามผลาญไปตามฆ่ามันนะ เคยเคยมีคนบอกว่า ถ้าอยากจะกำจัดอะไรเนี่ย ให้ ให้บอกว่าอันนี้มันดีหรือมันไม่ดีตามความเชื่อโดยเฉพาะคนไทยเรา โดยเฉพาะคนไทยเรา ถ้ามี สิงสาราสัตว์อะไรที่คิดว่า นี่จะต้องทำให้มันแบบ สูญพันธุ์เนี่ย ก็ต้องบอกว่าให้กินไอ้ตัวนี้เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวรวยเนี่ย โอ้คนไปกินเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย จับกินนะ สมมุติบอกว่าผักตบชวานี่ เต็มคลองเนี่ย มีคนเสนอว่า หนึ่งถ้าเกิดทำให้มันกินได้ก็คงจะดีแต่มันกินไม่ได้ สองก็คือว่า ให้ไปสร้างความเชื่อ นะบอกว่าเอาผักตบชวานี่นะบอกว่ามันเต็มคลองนะให้ให้เป่าประกาศไปว่านะหวยอย่างเงี้ย หวยที่ตัวเลขหวยที่มันออกตามใบผักตบชวานี่นะใครเก็บขึ้นมาได้เยอะเนี่ย ยิ่งเยอะนี่โหจะยิ่งมีโชคลาภโอ้คนนี่ พากันเก็บ ผักตบชวาขึ้นมา เยอะๆเยอะๆเลยนะ โอ้แม่น้ำลำคลอง โล่งเลยสบายเลย แต่เมืองนอกเขาไม่ต้องขับเคลื่อนโดยความงมงายไม่ได้ไม่ต้องขับเคลื่อนโดยความเชื่อโดยความงมงาย มีอยู่ประเทศหนึ่งไม่รู้ประเทศอะไรนะ เอ่อ แก้ปัญหาขยะพลาสติก ที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองก็ดีในทะเลก็ดี โดยการที่เทศบาลเมืองนั้นนะ มี เรือ เรือคายัก ให้คนเอาไป เอาไปพายเล่น โดยที่ โดยที่ ถ้า พายไปแล้วเก็บขยะขึ้นมาได้หนึ่งชิ้นหรือกี่ชิ้นก็แล้วแต่ตามเขากำหนด ไม่ต้องเสียค่าเช่า แต่ถ้าเกิดว่า พายเล่นไปแล้วแล้วไม่ได้เก็บขยะ มาที่ศูนย์ให้ยืมเรือเลยเนี่ย ก็ต้องเสียค่าเช่า อาจจะกี่เหรียญกี่เหรียญก็ว่าไป แต่ถ้าพายไปแล้วไปเก็บขยะเอามาได้เนี่ย เออไม่ต้องเสียค่าเช่าเรือนะ ปรากฏว่าแม่น้ำสายนั้นเนี่ย โอ้โห สะอาดสะอ้านเลยนะ หรือว่าบางประเทศนะเขา มีตลาดนะว่าเรียกว่าเหมือนตลาดนัดอย่างเงี้ย แต่เป็นตลาดคริสต์มาสก็คือในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเขาก็จะ ฝรั่งเนี่ยก็จะออกมา ตั้งร้านขายของนะ เครื่องดื่มอะไรพวกนี้ อาหารการกินอะไรพวกนี้นะ แต่ในเทศกาลคริสต์มาสนี่ของเขาก็คือฤดูหนาวอะ เครื่องดื่มก็จะเป็นเครื่องดื่มอุ่นนะน้ำองุ่นอุ่น น้ำส้มอุ่น น้ำมะนาวอุ่นอะไร สมมุติว่า ตอนซื้อน้ำส้มนี้คิดไปสี่เหรียญ คิดไปสี่เหรียญ แต่จริงๆแล้วราคาน้ำส้มมันสามเหรียญ อ่ะ อีกหนึ่งเหรียญก็คือค่ามัดจำแก้ว ถ้าเกิดเอาแก้วมาคืน คุณก็จะได้เงินคืนไป หนึ่งเหรียญ หรือว่าดื่มไปแล้ว ไปซื้อน้ำร้านใหม่ ตอนแรกไปซื้อน้ำร้านร้านน้ำองุ่นน้ำองุ่นร้อน ซื้อไปแล้วสี่เหรียญเป็นค่าน้ำสามเหรียญเป็นค่าแก้วหนึ่งเหรียญ แต่พอเดินเดินไปในเทศกาลในตลาด ไปเติม น้ำส้ม ก็จ่ายแค่สามเหรียญ ไปเติมน้ำมะนาวอีกร้านหนึ่งก็จ่ายแค่สามเหรียญ จนร้านสุดท้ายถ้าเราจะคืนแก้ว เขาก็เอาเงินคืนให้เราหนึ่งเหรียญ แก้วนี้ก็จะเป็นวัสดุที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหา ช่วยแก้ปัญหาขยะได้ โอ้ไม่งั้นในคนคนหนึ่งนี่ดื่มน้ำกี่ครั้ง ใช้แก้วกี่ครั้งแก้วกระดาษก็ดี แก้วพลาสติกก็ดีแก้วอะไรก็แล้วแต่ใช้แล้วทิ้งเนี่ย เป็นขยะทั้งนั้น ต้องมีนโยบาย ลดปริมาณขยะ แต่เขาไม่ต้องลดโดยโดยใช้ความเชื่อ โดยใช้ความเชื่อ เมืองประเทศประเทศ ประเทศไหนไม่รู้นะ <laughs> ประเทศไหนไม่รู้มีอยู่ประเทศหนึ่งนะ โอ้คนคนขี่รถมอเตอร์ไซค์คนขับ ขับรถยนต์ ขับเร็วแหกโค้งอุบัติเหตุประจำ เทศบาลไม่รู้จะทำยังไงชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านไม่รู้จะทำไง ไปสร้างนี่เลย ศาลพญายม ไว้ตรงหัวโค้งเลย โอ้หลังจากนั้น ไม่มีอุบัติเหตุอีกเลยนะ เออ นี่ก็คือ แก้ไปโดยนะความเชื่อนะ นั้นอย่างที่บอกว่าความเชื่อของคนคนเราเนี่ย บางทีมันก็ มันก็คือกิเลส มันก็ทำให้เกิด โทษได้ อย่างที่บอกของเรื่องต้นเต่าร้าง ต้นลั่นทมหรือว่าหอยสังก็ดี มันเป็น เป็นสมมุติ ชื่อของมันเนี่ยมันเป็นสมมุติ นี่พอเปลี่ยนใหม่ จากลั่นทมเปลี่ยนใหม่เป็น ลีลาวดีคนก็ไม่รังเกียจมันแล้ว แต่ ก็จะมีคนคิดว่าเอาอย่างนี้เปลี่ยนต้นเต่าร้างสิ พระอาจารย์ก็เปลี่ยนชื่อต้นเต่าร้างเป็นชื่ออะไรล่ะ มันก็ มันก็ไม่ใช่แก้ที่สาเหตุ สาเหตุมันไม่ได้อยู่ที่ชื่อต้นไม้มัน สาเหตุมันอยู่ที่ความอยากของคน ถ้าเราไปเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อย มันคือเปลี่ยนไปตามความอยากของคน แต่คนเราทำไมตัวเรา คนเราทำไมไม่สร้างความเห็น ให้ถูกต้องเอง เข้าใจว่าโอ้นี่มันสมมุตินะ เคยไปกราบหลวงปู่โอภาสนะ มีคนจะไปขอเปลี่ยนชื่อ ท่านก็บอกว่าดีอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนหรอก คือปกติท่านก็มีนะที่เปลี่ยนชื่อให้คน แต่ว่าท่านก็จะไม่ได้เปลี่ยนให้ทุกคน แต่บังเอิญวันณวันนั้นนะ ท่านก็กำลังให้ให้ธรรมะสอนธรรมะ กับผู้ที่มาขอเปลี่ยนชื่อ ท่านบอกว่าชื่อพ่อแม่ตั้งให้มันก็ดีแล้ว ชื่อหมูหมากาไก่ชื่อหมาชื่อแมวอะไรก็เป็นเศรษฐีได้ ตั้งใจทำมาหากินก็เป็น เศรษฐีได้ก็เป็นเสี่ยได้ อ๋อ ชื่อหมานะ อ่าตั้งใจทำมาหากินนะเป็นเสี่ยก็เป็น เสี่ยหมา ก็รวยกว่าเขาอะ ไปตั้งชื่อดีเป็น แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาอะไรแต่ว่า ทำตัวไม่ดี คนเขาก็ ไม่ได้ได้สรรเสริญ ในโลกนี้นะคนเขาก็ดูที่ ความดีที่การกระทำ โดยเฉพาะตัวเราคนเราก็พิจารณาตัวเราเอง เมื่อเช้าก็พิจารณาธรรมะอยู่อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือ ความดีอยู่ที่มือเรา ความดีไม่ได้อยู่ที่ปากเราและความดีก็ไม่ได้อยู่ที่ปากคนอื่น ความดีอยู่ที่มือเราก็คือความดีที่การกระทำของตัวเรา ถ้าเราไม่ได้ทำดีเราจะเป่าประกาศ โม้นะ มีบางคนเคยเจอเหมือนกันโม้ชอบโม้ว่าตัวเองไปทำดีนู่นนี่นั่น แต่ว่าไม่ได้ทำเท่าไหร่หรอก โม้ซะเยอะเอาหน้าซะเยอะเนี่ย ความดีอยู่ที่มือมือเราความดีไม่ได้อยู่ที่ปากเรา แล้วก็ความดีไม่ได้อยู่ที่ปากคนอื่นด้วย เดี๋ยวนี้คนใช้สื่อโซเชียลกันเยอะนะ สิ่งที่คนเขายกย่อง ว่าดีว่าถูกต้อง ในสื่อโซเชียลมันก็คือโลกเสมือนโลกประดิษฐ์ จะเอามาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ บางทีคนทำไม่ดีเนี่ย คนก็ไปเข้าข้าง เยอะแยะก็มี หรือว่าอ้างนู่นอ้างนี่นะ อ้างว่าเอาทำไมทีอย่างนั้นตำรวจจับทำไมทีอย่างนี้ตำรวจไม่จับอะไรต่างๆกฎหมายเนี่ยเป็นแค่ข้อบังคับ กายวาจาของคนได้นะ แต่กฎหมายไม่สามารถ นะไม่สามารถชี้แนะให้คนมีจิตใจที่ดีได้ เรื่องบางอย่างถูกกฎหมายแต่มันไม่ดีทาง ศีลธรรม ทางคุณธรรม เรื่องบางอย่างก็ผิดทั้งกฎหมายผิดทั้งศีลธรรม เรื่องบางอย่างก็ถูกกฎหมายอยู่แต่มันมันมันผิดศีลธรรม มันมอมเมา มอมเมาสติปัญญาคน มอมเมาคุณธรรมในใจคน เราก็ดูก็ได้ว่าสิ่ง ที่บางทีกฎหมายอาจจะบอกว่าถูกหรืออาจจะบอกผิดก็แล้วแต่นะ แต่จะรู้ได้ไงว่าศีลธรรมมัน ผิดหรือถูกอะ คนทำสิ่งนั้นไปเยอะๆแล้วเป็นยังไงล่ะสังคมมันดีไหมล่ะ สังคมมันร่มเย็นเป็นสุขไหม ถ้าเกิดทำแล้วมันดีขึ้นสังคมร่มเย็นเป็นสุขก็อันนั้นก็ น่าพิจารณาว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าบางอย่างมันก็ถูกกฎหมายอยู่แต่คน ทำแล้วมันโอ้โหสังคมมันยิ่งแย่เสื่อมโทรม ไม่ร่มเย็นเป็นสุขมอมเมามัวเมา ต่อให้บัญญัติว่าถูกกฎหมายมันก็ไม่ดีทางศีลธรรม กฎหมายก็เป็นสมมุติเหมือนกัน สมมุติคือเป็นมติ เป็นสมมุติก็คือเป็นมติที่ ที่ประชาคมสังคมนั้นยอมรับว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ยอมรับว่าสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้ผิด แต่มันไม่ใช่สัจธรรมแท้จริงจริงๆจังๆหรอก ถ้าเป็นสัจธรรมจริงๆมันไม่เปลี่ยนแปลงนะกฎหมายยังเปลี่ยนแปลงได้ เดี๋ยวบอกอันนี้เป็นยาเสพติดเดี๋ยวบอกอันนี้ไม่เป็นยาเสพติด อ่าบางอาชีพก็ประเทศนู้นบอกทำได้ประเทศนี้บอกทำไม่ได้นี่มันมันเป็นสมมุตินะสมมุติของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน แล้วสมมุติของกาลเวลาด้วยนะ บางทีการกระทำหนึ่งเมื่อร้อยปีที่แล้วทำแล้วมันไม่ ไม่ผิดกฎหมาย แต่ปัจจุบันทำแล้วผิดกฎหมาย แต่ถ้าเป็นสัจธรรมแล้วยุคไหนสมัยไหนมันก็ต้อง เหมือนกัน นั้นบางทีเราไปดูในโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้ก็ เขาคอมเมนต์อย่างนี้เขาทำอย่างนี้เขาเชียร์อย่างนี้กัน แต่จริงๆก็ ไม่แน่ว่ามันจะถูกหรือเปล่า ถ้าเกิดมาอยู่ในโลกความเป็นจริงโลกสังคมความเป็นจริงที่ไม่ใช่โลกในโทรศัพท์มือถือ มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ พิจารณาไปโดยสติปัญญา ก็อย่าให้มันชีวิตเรามันขับเคลื่อนไปโดยความ มัวเมาไปโดยความหลง โดยความหลงสมมุติ โดยความหลงอบายมุขหรือโดยความหลงกระแส ของโลกที่มันเป็นไป ฉะนั้นสติปัญญาต้องมั่นคง ตั้งมั่น การมาวัดมาประพฤติปฏิบัติหรือแม้แต่อยู่ที่บ้าน ประพฤติปฏิบัติ อ่าก็เท่ากับว่าเราหัด ที่จะมีจิตที่สงบที่นิ่ง ตัดวางโลกภายนอกแล้วก็เราก็ลองมีสติอยู่กับตัวเรา การที่รู้ลมหายใจเข้าออกนี่คือหัดมีสติอยู่กับตัวเรา ก็เห็นว่าเออบางทีความสุขก็เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ไม่ต้องจำเป็นจะต้องพึ่งวัตถุอื่นหรือก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องพึ่งหมู่คณะเพื่อนฝูงจนเกินไป บางคนคิดว่าต้องมีเพื่อนนะ เยอะๆหรือต้องมีเพื่อนที่คุยถูกคอหัวเราะเฮฮาจึงมีความสุข ดังนั้นก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวที่จะมีความสุขโดยการหาความสุข ที่เกิดจากสติปัญญาของตัวเรา หรือบางคนบอกว่าต้องมีวัตถุนั่นนี่จึงมีความสุขจึงไม่กล้าที่จะ หาความสุขโดยการที่ไม่มีวัตถุ อย่างนี้เป็นต้น บางคนบอกว่าจะมีความสุขก็ต้อง อยู่ในกระแสสังคมที่เขาสรรเสริญ นินทาแล้วก็ไม่มีความสุข แต่ว่าไอ้ความสุขแบบเหนือสรรเสริญนินทานี้ ก็ยังไม่ค่อยได้ฝึกดังนั้นเนี่ย การปฏิบัติธรรมเป็นการฝึกที่ประเสริฐ วันนี้โยมมาทำบุญก็อนุโมทนา ให้มีความสุขความเจริญให้มองโลกให้ออก มองโลกให้ออกแล้วก็พาตนพ้น บ่วงแห่งความหลงความทุกข์ทั้งปวงได้ ด้วยความสวัสดีนะเจริญพร